เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านนาศรีสมบัติเลขที่ 3/6 หมู่ 2 ตำบลหัวป่า อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณสมบัติและคุณอมรศรีเกตวงศ์สองสามีภรรยาที่เกษียณงานจากบริษัทเอกชน กลับบ้านมาพลิกพื้นที่ 4 ไร่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่
แล้วก็มามองดูที่เราซึ่งมันรกร้างก็เข้ามาร่วมกับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ถ้าจะทำข้าวแล้วขายเหมือนชาวนาทั่วไปเราก็คงไม่คุ้มก็เลย คิดทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ขึ้นมา
สำหรับเมล็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นาสีสมบัติจะมีลักษณะเรียวยาว ผิวมันวาว สีม่วงเข้ม เมื่อหุงสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ เนื้อสัมผัสนะ เหนียวนุ่ม อร่อย เหมาะกับคนรักสุขภาพ เพราะว่ามีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีครับ ว่าแต่คุณสมบัติได้เมล็ดพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่มาจากที่ไหนครับ
ไป เห็นในเฟซของศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน ซึ่งเขามีพันธุ์ข้าวจำหน่าย แล้วก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวเข้ามา
คุณสมบัติยังบอกอีกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ปลูกจำนวนไม่เยอะมาก แต่จะมีกำไรมากกว่าข้าวปกติ จึงได้ปลูกจำนวนไร่ละ 25 กิโลกรัม ประมาณ 4 เดือนสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว ซึ่งก็ให้ผลผลิตจำนวน 3 ตันเชียวนะครับ เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว เขาจะนำข้าวเปลือกเนี่ยไปอบก่อนนะ จากนั้นก็นำมาสีเอง แล้วก็นำเข้าเครื่องคัดแยกขนาดข้าว และนำไปบรรจุห่อผลิตภัณฑ์ สุดท้ายก็นำข้าวไปส่งขายสร้างกำไรงามๆสิครับพี่น้องครับ ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานะคะ ข้าวดีที่เราตั้งใจ